ยังไม่ได้ลับเข็มเลยแต่ว่าเห่อเสื้อกาวน์มาก วันนี้แปลกหูแปลกตาหน่อยเพราะว่าใส่ชุดนักศึกษา ไม่รู้อะไรเข้าสิงอ่ะแต่ว่าไม่ถูกระเบียบเหมือนเดิม fit check fit check หน่อย เรียน 10 โมงแต่ว่ามาตั้งแต่8โมงครึ่งมีอยู่จริง คือไม่ได้พูดลอยๆ มาคนเดียวจริงๆ เกียรตินิยมอาจจะยังไม่ได้แต่ขอเกียรติบัตรอันดับหนึ่งของการมาช้า วันไหนที่ห้องหนาวๆก็คือให้รู้เลยว่ายูฟ่าเปิดแอร์ อ้าวฝันร้ายเลคเชอร์มาแล้วคู่หูตัวป่วน วันนี้สไลด์ดูดพลังงานมาก คือเรียนเหมือนจะเข้าใจนะ แต่แค่เหมือนท้ายคาบยังมี quiz อีกด้วย ดีนะเป็นการทบทวนไป แต่ว่าแบตคือจะหมดอะเรียนจบแล้วหน้าเพื่อนๆแต่ละคนคือมีความสุขกันมากๆ พักเที่ยงวันนี้ไปกินข้าวที่ดีหนึ่งกัน เพราะว่าตอนบ่ายมีนัดรับกาวก็เลยไม่กลับหอใครยังไม่เคยกินร้านนี้มากินได้นะ เพราะว่ากินบ่อยมาก มากินเป็นเพื่อนไข่ต้มนั่นแหละ และนี่คือเมนูประจำเตี๋ยวไก่ตุ๋นกินอะไรก็ได้แต่ขอใส่พริกก็พอขอเผ็ดๆ วันนี้มากินข้าวกัน 5 คนนะเหงาสุดๆเพื่อนอีก 2 คนไปธุระชมหน้าผู้โชคดีวันนี้ ขอตัวไปกินแป๊บนึง กินเสร็จก็คือต้องเติมของหวานเลย warp มาที่ชาตรามือ คือบอกเลยนะว่าแสงมันสวยมากอะวันนี้สั่งชาเขียวแบบหวาน100%เพื่อนอีก 2 คนก็คือแยกไปซื้อขนมเข้ามา รอไปก่อนยังไม่ถึงคิว ช่วงนี้เริ่มมีเวลากลับมาตัดคลิปละ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงคลิปที่ผ่านมา ระหว่างรอชาเขียวก็คือหาอะไรทำวนไป แล้วเพื่อนก็คือรออยู่ข้างนอกนะเหมือนมีพ่ออีกคนนึงได้เวลามาเอากาวแล้ว นี่คือขออนุญาตเพื่อนเอามาลงแล้วนะเพื่อนอนุญาต คือตื่นเต้นมากอะทุกคน เข้าใจว่าตัวเองสั่งไซส์ 40 มาตลอด แต่พอมารับกาวจริงๆ ก็คือสั่งไซส์ 38 ก็เลยพากันมาลองในห้องน้ำดีกว่า ไอตอนสั่งนั้นคือผอมไง พอตอนนี้มันอ้วนขึ้นแล้วเนี่ย ASMR หน่อยไหมยังไง ตื่นเต้นมากอะทุกคนดูดิ คือมันเป็นกาวที่แบบเป็นชื่อเราเลยอะตอนเนี้ยที่สำนักเขายังคุยกันอยู่เลยนะ ว่าจะรับกาววันไหนดี ปักธงไว้วันที่ 10 ตุลาแต่ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าทุกคนเป็นไงใส่กาวแล้วดูดีขึ้นไหมปีแก่สุดสี่คนสี่ character สุดๆ แตกต่างอย่างลงตัวไหม คือชอบมากอะทุกคนมันน่ารักปุ๊กปิ๊กสุดๆ ตอนแรกคือคิดว่าใส่ไม่ได้แน่ๆ จากปิดเทอมที่ผ่านมาคืออ้วนตุ๊ปูสุดๆ พอลองกันเสร็จสรรพก็คือชวนกันออกมาถ่ายข้างนอกเผื่อว่าแสงมันจะสวยกว่าเดิม แต่ก็ไว้วันรับกาวจริงจะมาถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศเป็นไง